ตรงนี้มีบันได มันจะขึ้นไปยังไง ขึ้นไม่ได้ อ้าว ไงวะ นี่คือลงไปน่าจะตาย เฮ้ย ไม่มีทางไปนี้หรือเปล่า เอ๊ะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เราจะเข้าไปยังไง โอ๊ย เอ้า มาไงวะเนี่ย เออ นี่ อาวุธนี้โจมตีค่อนข้างจะไกลกว่าเดิมนิดหน่อยฮะ หลบ ยึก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  เฮ้ย เอาล่วงเลย เอาไม่ตายด้วย ถ้าเกิดเราลงไปข้างล่างอะ ลงไปทุบมันเลยนะ นี่นะ ตายไหม โอ้ ทีเดียวตายเลยครับ แรงมาก อืม คนจริงปะเนี่ย สัตว์ประหลาด กลายเป็นขี้เถ้าไปแล้ว โอ้ ทางตัน ปีนก่อนครับ เฮ้ย ทางนี้คืออะไร อ๋อ จากที่เรากระโดดลงมาเมื่อกี้ ต้องปีนขึ้นไปทางนี้ฮะ รอบเข้าไปโจมตีได้ไหม เอ้า ไม่ได้เขาเห็น ปาดไปเลยตีนะ มันจะ counter attack เอ้ย เอ้ย หลบไปได้ เออ โอ้ มันโจมตีทะลุโล่เลยเนาะท่านี้ อันนี้คือ ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย ลงไปก่อนแล้วกัน โซเทียดัส ไว้ทำอะไรวะเนี่ย ค่อยๆเดินไปครับ ทางค่อนข้างจะ ซับซ้อนและอาจจะเสี่ยงตกไปข้างล่างได้ เฮ้ย มันต้องร่วงแน่เลย เฮ้ย ถ้ายืนต่อมีสิทธิ์ร่วงนะเนี่ย สีมันแปลกๆ ทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย อืม มาไงวะ โอ้โห มาทางนี้เลยได้ไหม เพื่ออะไรวะเนี่ย ลองโจมตีดูครับ เผื่อมันร่วงลงมา นี่คืออะไรอ่ะ หรือว่าเราควรไปทางนู้นก่อน ถ้าตรงนี้ลงไปมันอาจจะขึ้นมาไม่ได้ไง ปึ๊บ นี่เราต้องมาทางนี้ก่อนครับ เอ้า ทำไมเขามองเห็นเราแต่ไกลเลยอะ เอ๊ะ เอ้า เอ้า โดนเจอ เอ้ย หลบก่อน หลบก่อน เดี๋ยว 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 ไหนวะธนู โอ้ อยู่ข้างบน เขายิงถึงด้วยเหรอ ยื้อ เอ้า โถ่เอ้ย เอ้า วืดอีก อื้อหือ หลบได้ แทงจากด้านข้าง เอาตกเลย แล้วเราจะโจมตีคนข้างบนนั้นยังไง ครับ วิ่งไปก่อน หลบได้ หลบได้ มาครับ เอ้ย เอ้ย อืม เออ ยึก ยึก ยือ ยือ ตีนะ เออ ต้องขึ้นไปฆ่าเขานะ จึ๊บ ปีน ปีน ไม่โดน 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 เอ้า เขาล่วงแล้ว เขาล่วงแล้ว เฮ้ย หลบ หลบ เอ้า เอ้า อื้อหือ ฟันไม่ถึง นี่นะ อีกหนึ่งที แทงไปดิ ล่วงไปดิ หลบไหม หลบก่อนนะ มีธนูอยู่ เฮ้ย มีจุดเซฟอยู่ตรงนั้น ไปทางนี้ก่อน เฮ้ย หลบได้ เฮ้ย แทงถึงไหม อื้อหือ ว่าไม่ถึง เออ ไอ้ตรงนั้นคือที่เราต้องล่วงมาตรงนี้หรือเปล่า ทางมันวนไปทางเดียวกันหรือเปล่า อ๋อ ทางมันน่าจะวนมาชนกันได้ เอ๊ะ กันต่อไปครับ วนไป นี่ไงทางมันวน ใช่ไหมเนี่ยใช่จริงด้วย เก็บอุปกรณ์นะ ทำไมมันเหมือนว่าน้ำแข็งมันจะจะร่วงจะหักจะพังได้ตลอดเวลาเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะมีของ เฮ้ยได้ชุดครับ อัปเกรดเกรดได้เกียร์ คืออะไรอ่ะ เปียร์ เอาแล้วก็ใช้นี้อยู่นี่ หมวกเป็นเป็นอันนี้โอ้พลังเพิ่มขึ้นเนี่ย มาปุ๊บ เพิ่มขึ้นนิดหน่อย stamina เพิ่มขึ้นสิบเจ็ด เลือดเพิ่มขึ้นยี่สิบแปด รองเท้า ว่าน่าจะเป็นชุดเซตของมัน มาเปลี่ยนเครื่องประดับได้ แตก damage เพิ่มขึ้นอ้าวใช้อะไรอยู่วะใช้นี้เนาะ เอ้ยใช้นี้อยู่ โอเคครับใช้อันใหม่ไป Stamina Recovery Rate โอเค Stamina รีเร็วขึ้น ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้อันใหม่ไป แล้วก็มี Inventory Pistol อันนี้ น่าจะเซตเป็น Hotkey ได้นะ นี้ได้ไหม เอ้า เอ้า ทำไมใช้หมัดล่ะ มา ถ้าสายหลบก็ใช้ตัวนี้ก็น่าจะดีกว่า รู้สึกว่าตัวนี้ ง้าว ง้าวเรียกง้าวใช่ไหม ง้าวแบบ อาจจะป้องกันไม่ค่อยดี แต่โจมตี ดีกว่า เออ ไปทางนู้นยังไงวะ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเขาเห็นไหมไม่เห็น คืออะไรไม่รู้ คืออะไรไม่รู้ทำไงอ่ะ เฮ้ยทำลาย แล้ว อะไรวะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น แล้วขึ้นทางนี้ได้ไหม ถ้าตกไปอาจจะตายได้จะเสี่ยงเลย เฮ้ยกดโอ้ทำไมมันไม่ไม่ได้วะอื้อหือ เฮ้ยหืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้อื้อหือ เดี๋ยวดิ เอ้ยเดี๋ยวก่อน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 เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน เอ้ยเอ้ยโอ้โหเติมเลือดก่อนได้ไหมเรา เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ เอ้ยเออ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 โอ้โหอย่างโหด ผมเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยอืม up skill แล้วเก่งขึ้น โจมตีเร็วมากครับ เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวจะตาย เฮ้ยโหตัวใหญ่ เอ้ยเอ้ยอืมอืม เดี๋ยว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  เอ้ยหลบไงวะทำไมมันหลบไปได้อะ ลองหลบดู หลบไม่ได้หรอ หมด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจะตายห่าแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งดิกดอะไรวะเลขเจ็ดเหรอ เฮ้ยโอ้โหขึ้นมาที่เดียวอื้อหือทำไมขึ้นน้อยจัง โอ้โห มันสองทีว่ะ อืมเดี๋ยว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  ไม่อยากตายไม่อยากตาย อีนะ เอ้ยหลบไม่ได้หลบมันหลบไม่ได้อะ เอ้าโอ้โหกดหลบละ เดี๋ยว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  เติมเลือดก่อนครับ เอ้ย หลบยากหลบเย็นว่ะตัวนี้ ต้องหาจุด save ให้ได้ก่อนไม่งั้น เริ่มใหม่ยาวเลย ขึ้นไปยังไงวะ เอ้ยโอ้เกือบตก นี่คือจุดที่ เอ่อ มันขาดเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่รู้ แต่เอาอันนี้ก่อนเอ้ยดาบคู่ อืม ดาบขวานเนาะ อ้าวชิบหายแล้วไม่มียาเติม ไหวไหมเนี่ย หายแล้ววิ่งหนีได้ปะเนี่ย เจอผีหลอกอีกแล้ว เฮ้ย
Surrender.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเร็วจังอะ
Your honor, your friends, all of it gone.
โอ้ย โอ้โหมันจะหลบยังไงวะ โอ้โหทำไง
You have nothing left to fight for.
ตีอีกทีนี้เอ้ยโอ้โห
You really think
มันจะสู้ไม่ได้นะเนี่ย
against the Emperor?
เอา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 
Be honest. You wish you were here, don't you?
หายละ มันเป็นอื้อหือกดไม่ทันวะ
Ozma is dead too. It's all over.
โอ้ย อืมโอ้โหทำไงวะ อืมเอาบกตรงๆเลยกัน ไงดีวะ อืม กันไม่ได้วะ เออเอาทีเออ เฮ้ยกันวะ เฮ้ยอืมอืมอืมเอาเอ้ยอืม อืมอืมอีกทีนึงอีกที เฮ้ยหนีก่อน อือหือ มันก็อีกนิดเดียว มาตีอือหือเอ้ยอือหือ ตีไง โจมตีต่อเนื่องเอ้ยเอ้ยแม่งเอ้ยหมดหมดหมดเดี๋ยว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  หวดไปเลย อีกทีอีกทีอือหืออีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อีกทีเอ้ยอีกทีตีหนึ่ง โอ้ย ตายหมดไหม
Ozma,
มีอีกไหมวะ
my friend, I will avenge you.
เฮ้ย คืออะไรวะ เหมือนสู้กับตัวเองเงี้ยเหรอ
You really think you can do this? Defeat us, the Blade Phantom?
นะเมื่อกี้เดิน
Stupid little mortal.
มาจากทางนี้ใช่ไหม มันต้องลงไปข้างล่างไปสำรวจแป๊บนึง อันนี้คือ อ๋อ จุดเซฟ เฮ้ย ลงแบบนี้ได้นี่หว่า เออ โอเคครับ เซฟก่อนครับ อืม ได้อยู่ อ๋อมีปีนเร็วครับ ใช้กดชิป อันนี้คืออะไร อ๋อ โอเค มันจะเป็นแบบยาฟื้นพลังชีวิตอย่างนี้เนาะ เก็บ อ๋อ มีจุดเซฟตรงนี้เนาะ ดาบ เจ้าดาบสีแดง อัพอะไรได้บ้างไหม ไม่ได้ ต้องการ สี่พันแปด นะครับ สำรวจก่อน อ๋อ มันเป็นรูปอะไรวะเนี่ย ไก่หน้ากระต่ายเงี้ยเหรอ ตัวเป็นไก่ หน้าเป็นกระต่าย หูเป็นค้างคาว หูเป็นปีกค้างคาว คุณได้ผ่านบททดสอบ ขอให้คุณได้ผ่านพ้นพายุ และได้รับชะตากรรมของคุณ ชะตากรรมของเรางี้เหรอ เห็นชะตากรรมข้างหน้าแล้ว ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดชีวิตกลับมาได้
There is no way.
ไม่มีทางหนีออกไปได้แล้ว Blade Phantom เหรอ คุยกับ Blade Phantom อ่า เสียงในหัวคือ Blade Phantom โปรดทราบ โปรดทราบ เราเห็นด้วย พูดอะไรของมัน โอ้ย สัตว์ประหลาดที่มันเป็น กาสงครามกับเราเหรอ
Your body and soul,
ดาบผี ร่างกายและวิญญาณของแก
they belong to us.
ต้องเป็นของพวกเรา มาดิ เดี๋ยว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 
You dare try to defy
ขอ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 เปลี่ยนอาวุธก่อนได้ไหมล่ะเฮ้ย อือหือ อือหือ อ่า อืมอืมมันใช้อะไรวะเนี่ย หมัดเหรอ ตีนะ อืมอืมอืมกันก่อนนะ ตีนะ เฮ้ยเฮ้ยตามไม่น่าหมดตามไม่น่าหมดอ้าวตายห่าเลย เฮ้ย
Conforming to Charon's command, Blade Phantom accepts a new soul.
เหมือนว่าเราต้องเอานะไอ้ตัวเนี้ย เพื่อที่จะ เอาดาบผีมาเป็นของเรา เฮ้ยโอ้โหนี่เพิ่มขึ้นเยอะเลย โอเคครับ ใส่ชุด เนี่ย เลือด ฟื้นขึ้นเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมน่าจะอึดขึ้นเยอะตอนนี้ มั้งไหมวะ เดี๋ยวใช้อันนี้ฮะ ความแรงอาจจะเบาลง เอ๊ะมันก็ไม่เบานะ มันก็หกสิบสองอยู่นะ Attack Damage เดี๋ยวไปต่อ เปิดก่อนได้เปรียบ อืมไง นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยทีนะ เดี๋ยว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  เอ้ยโอ้โหมันหลบไม่ได้วะ เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วอื้อหือ ผมฆ่าอะไรของมันวะ ไม่นะเอ้ยหลบหลบเพื่อนหลบ อืม กันก่อนแล้วกัน กันอีกทีหนึ่ง แทงแทงแทง เอ๊ะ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 เปลี่ยนฉากมานี้ละ อืมกันทีกันก่อนกันได้กันได้ กันได้ อืมเหงาล่วงเลย อืม อืม หลบ อืมกันทีนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเลือดแป๊บนึงครับ เฮ้ยอีกทีนะเอ้ยอีกที นี่นะขอคืนบ้างเถอะ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืม เอ้ยเออ โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เอ้ยหลบ เฮ้ยมันโอ้หลบว่ะ เราก็หลบได้เหมือนกัน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยกันก่อนกันก่อน ตีแล้วขึ้นไปอืม อืม เฮ้ยอีกทีดี อีกทีอีกทีหนึ่ง มามาดิ เอ้ยมาดิ เอ้ยเอ้ยอืม ตีแน่ทุบหัวไปหนึ่งที เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไม่น่าหมดตามไม่น่าหมด อืมหลบได้หลบได้เพื่อน เอ้ยเอ้ยโอ้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมอืมอืม อีกทีนึง ตายเหอะนี่ เออ โดนมีดตบหน้าโอ้โหไม่เป็นไรเหรอ โอ้โหมีต่ออีกไหมเนี่ย จบยัง หืม Berserker
I will have no masters.
ฉันจะไม่มี ปรมาจารย์ เอ้า
You need my body,
แกต้องการร่างกาย ฉันแต่ฉันต้องการความแข็งแกร่งของแก
but I need your strength.
เอ้าซะงั้น
We don't need to be enemies.
เราไม่จำเป็นต้องเป็น ศัตรูกัน
I swear on my honor,
ขอสาบานด้วยเกียรติ
my blood.
และเลือดของฉัน เอา อยากเป็นเพื่อนกันซะ งั้น
We can work together.
เราทำงานด้วยกันได้นะ
Cooperate.
เราสามารถ cooperate ด้วยกันได้
You help me, I help you.
แกช่วยฉัน ฉันช่วยแก
Bargain, is it?
ต่อรองงั้นเหรอ
Very well.
ก็ดี
This is what is required.
มันคือสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว
We concur.
เห็นด้วยจ้ะเห็นด้วย
Concur.
พอเถอะ แล้วยังไงต่อ
We have but one goal.
เรามี เป้าหมายเดียวกัน
To restore order to the Netherworld.
คือ
Then help me.
ฟื้น คืน Netherworld
And I will help you do this.
งั้นช่วยฉันสิ และฉันจะช่วยแก เอาฮะ ร่วมมือกันครับ
Our alliance is formed.
โอเคครับ พันธมิตรได้ก่อตัวขึ้นแล้วฮะ
How long it lasts is up to you.
จะใช้เวลานานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแกแล้ว จบแล้วมั้ง
The ghost? Did you purge yourself of it?
เจ้าผี แกกำจัดมันไปแล้วหรือยัง
No. You have chosen a different way.
ไม่ แกเลือก
A different
เส้นทางที่แตกต่าง
and more dangerous way.
เส้นทางนี้
As long as I get my revenge.
อันตราย นะ ตราบใดที่ฉันได้ แก้แค้น
And that is all that matters.
มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอก แต่โค้งคำนับหนึ่งที และเดินจากไป
Your fate, it has changed now.
ชะตา กรรม ของแกตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว
The ghost will be your guide on this new path
ผีจะเป็นไกด์ นำทางและเส้นทางใหม่ที่นายได้ค้นพบขึ้น
you have found.
The old woman is right. We will lead you
ชายหญิงชราคนนี้พูดถูก
this way.
ไปทางนี้เลย ทางนี้แหละ
May the blessings of the three go with you.
ขอให้ พรทั้งสามคุ้มครอง ให้พรให้พระรัตนตรัยคุ้มครองเรานะครับ Mission complete เอ้า จบแล้ว มั้งไม่วะ อืม มันอยู่นะ อืม ไม่ได้แล้ว ต้องจัดแล้วเกมนี้